วันก่อนไปเจอกระเทียมปอกราคาดี จัดมาเลยค่ะ 1 กิโล
ปั่น
แช่ฟรีซไว้ทำกับข้าว เวลาจะใช้สะดวกมากที่ทำไม่ยากนำกระเทียมไปล้างน้ำให้สะอาดจากนั้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำนำกระเทียมมาปั่นให้ละเอียดนี้แอชใช้เครื่องปั่นของ
วิ จาก วัน
agate เป็นเครื่องปั่นอเนกประสงค์แบบพกพาเครื่องเล็กกระทัดรัดมี
เป็น เครื่อง
6 ใบมีด
ปั่น
เร็วปั่นแรงใบมีดคมกริบใส่อาหารทำจากวัสดุ
ถ้วย
PP แบตเตอรี่ขนาดใหญ่
มี
1,200 มิลลิแอมป์อาว
นี่ค่ะ
กระเทียมที่ปั่นเรียบร้อยแล้วใส่ถุงทำให้บางเกลี่ยให้แบนแบ่งเป็นชิ้นๆ
ตัก แบ่ง
ให้มีปริมาณเท่ากับที่เราใช้ทำอาหารในแต่ละครั้งแล้วเอาเข้าตู้เย็นแช่ไว้ในช่องฟรีซให้เซ็ตตัวค่ะกระเทียมที่เราทำไว้เซ็ตตัวดีแล้วมาเป็นชิ้นๆได้ง่ายมากทำกับข้าวคือสะดวกที่สุดส่วนที่เหลือใส่กล่องปิดฝาแช่ฟรีซไว้เหมือนเดิมเวลาจะใช้ก็แค่เปิดกล่องหยิบมาแล้วใส่กระทะเลย
เสร็จ นี่ค่ะ หยิบออก เอาไปใช้ สุด เวลา